ผมไม่ได้เล่นนาน ฝีมือผมไม่กล้าบู๊กับใคร ไม่กล้าบู๊กับใครทั้งสิ้น ไม่กล้าบู๊กับใคร เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยโอเค วันนี้เราก็จะมาลุยในโหมด rank นะครับ ก็หลังจากที่ผมห่างหายกันไปนานนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็ผมอาจจะไม่เก่งนะครับ เหมือนกับบาวันนะครับ อาจจะยิงหัวไม่เก่งเหมือนเขา ยิงหัวล่างแม่นแน่นอนนะครับ โอเค เรามาลุยกันเลย หัวบนยิงไม่เก่งนะ headshot ไม่เก่ง ฝีมือก็เอ้ย เราลงที่ไหนเนี่ย โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอะไรฮะ พีคไหมสมัยก่อนเนี่ยพีคเนี่ยดูเดือดมากนะครับ ตอนนี้ทำไมคนมันเงียบๆ เสียงอาจจะดูเหมือนกับพระเอกหนังนะครับ ไม่ใช่หนังแบบอะไรนะ เฮ้ย โดนโดนโดน ผมโดนท่านผู้ชม ผมวิ่งก่อนเลย วิ่งก่อนอันดับแรก โอ้โห อยู่ทำไม บรรลัยแล้วบรรลัยแล้วท่านผู้ชม วิ่งหนีก่อนหนี โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวแบบนี้ ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องหนีก่อนท่านผู้ชม เราโดนโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามเขมรโจมตี โอ้ โดนเขมรโจมตีเราต้องวิ่งก่อน มันกำลังไล่ยิงเราอยู่ท่านผู้ชม โอ้โห ไล่ไม่เลิกด้วย ไล่ไม่เลิกด้วย ไล่ไม่เลิกเลย ไล่ไม่เลิก ใจเย็นนะอย่ามา โอ้โหอย่าอย่าอย่าใจเย็นก่อน ใจเย็น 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 โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ผมวิ่งหนีก่อน ไม่มีอาวุธแล้วกำลังโจมตี โจมตีผมไม่หยุดเลยท่านผู้ชม ช่างโหดร้ายเหลือเกิน เป็นมนุษย์หรือเปล่าวะทำไมถึงโหดขนาดนี้ โอ้โห มาดิ เดี๋ยวผมเพิ่มเลือดก่อน มันช่างโหดจริงๆ เฮ้ย โดน โดน ผมโดนท่านผู้ชม ผมโดนโจมตีระยะประชิดท่านผู้ชม ผมโดนลุม ผมน่าจะไม่รอดท่านผู้ชม มันโจมตีผมทุกทิศเลย ผมรอดได้ยังไง โอ้ ผมมาแล้ว ผมมาแล้วท่านผู้ชม ไม่รอดแล้ว ผมไม่รอดใช่ไหม ผมไม่รอดใช่ไหม ผมขอเพิ่มเลือดก่อน ใจเย็นๆ มันให้มันโจมตีกันเอง ผมขอหนีก่อน ผมขอหนีก่อนท่านผู้ชม ผมไม่ได้เล่นนาน ฝีมือผมไม่กล้าบู๊กับใคร ไม่กล้าบู๊กับใครทั้งสิ้น ไม่กล้าบู๊กับใคร เฮ้ย ใจเย็นเฮ้ย โอเค ผมไม่น่ารอดท่านผู้ชม ผมโดน ผมโดน ผมโดนท่านผู้ชม ผมไม่น่ารอดท่านผู้ชม ผมไม่น่ารอด ผมไม่น่ารอดแล้ว ผมไม่น่ารอด ผมไม่น่ารอด ผมหนีก่อน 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 ผมรอดได้ไงเอ้ยผมรอดได้ไงผมขอ โอ้โห ไม่รอดแล้ว ผมไม่รอดแล้วของจริง วิ่งก่อน วิ่ง เฮ้ย ข้างหน้าก็มี โอ้ ตายเลย อุตส่าห์หนีตั้งนาน เกิดทันทีเลยนะครับ เรายังมีโอกาสเกิดอีกหนึ่งครั้ง จิตใจคุณทำด้วยอะไร ผมจะไปแก้แค้นคุณ จะกินน้ำ เพราะว่าถ้าคุณแค้นคุณต้องกินน้ำนะครับ ผมคงจะตายใช่ไหม ผมไม่รอดแล้วใช่ไหม จิตใจคุณช่างโหดร้ายจริงๆเลย มาแล้ว มาแล้วเหรอ ไม่ได้เล่นนานแล้วทำไมมันไม่เข้ามือเท่าไหร่นะครับ ผมขออนุญาตจับทางก่อน ผมไม่ได้เล่นนานนะครับฝีมือผมไม่ได้เหมือนเดิม โอ้โห ยังยิงอีก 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 ท่านผู้ชมยังมาอีก ปุ๊บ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 มาเลย แต่รอบนี้ผมจะไม่หนีแล้ว ผมจะไม่หนี ผมจะไม่หนีไปไหนแล้ว เฮ้ย มาดิ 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 เออผมจะไม่หนีแล้วรอบนี้ โอ้โห ดูครับ ปิดก่อน ปิดประตู ปิดประตูใส่ก่อน แล้วก็นอนทำอะไรครับท่านผู้ชม นอนตั้งหลักนะครับ แต่ผมขออนุญาตไปก่อน หนีก่อน เราอยู่ไหนครับ ผมหนีก่อน ยังไงผมก็ต้องได้แชมป์ ผมต้องเป็นแชมป์ให้ได้ ผมต้องมาแก้แค้น โดยการกินน้ำเช่นเดิม ทุย เราขับรถหนีก่อนดีกว่า เราไม่มีศักยภาพมากพอ โอ้โห ผมบอกแล้ว ผมโดน ผมโดนแล้วท่านผู้ชม ผมหนีก่อน ผมหนีก่อน โอ้โห มันแหลกมากท่านผู้ชม มันแหลก มันแหลก ผมจับมือไม่เข้ามือ ผมไม่เข้ามือเลย ผมหนีก่อน ผมหนีก่อน ไม่ไหวครับท่านผู้ชม ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ผมหนีก่อน เราไม่ไหวเราอย่าฝืนครับท่านผู้ชม ถ้าเราฝืนเราก็จะโดนยิง นั่นไง นั่นไง มาไม่หยุดเลย โอ้โห เขายิงไม่หยุดเลย ผม โอ้โห ไม่เข้ามือ ผมน่าจะไม่รอดท่านผู้ชม ผมน่าจะไม่รอด ผมน่าจะไม่รอดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่รอดท่านผู้ชม ผมไม่รอด ผมไม่รอด ใจเย็น ใจเย็น ยิงยิงยิง ท่านผู้ชมเขาอยู่ไหน เฮ้ย มันหายตัวได้ มันใช้คาถานารูโตะ เราไม่มีคาถาอะไร เราไม่มีอาคม เราไม่ใช่ขุนพันธ์นะครับ เราหนีก่อน เราหนีก่อน เราไม่ใช่ขุนพันธ์ เราหนีก่อน เราไม่มีคาถาอาคมใดๆ มาแล้ว มาแล้ว มาดิ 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 เออ มาดิ เรา โอ้โห มันตั้งไอวอล จะด่ามันก็ไม่ได้ กลัวโดนบิน มาดิ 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 เออ นี่แหละฮะ คือการแก้แค้นอย่างสมศักดิ์ศรี เรากู้ศักดิ์ศรีมาได้แล้วครับท่านผู้ชม เราอย่าไปยอมมัน มันทำเราขนาดนี้ มันโหดร้ายเกินมนุษย์แล้วครับ ไล่ยิงผมตั้งแต่ครั้งที่แล้ว มันช่างโหด ไปครับ เราลุยต่อ เฮ้ย มันยิงผมจากข้างหลัง มันโจมตีผมจากข้างหลัง เล่นทีเผลอ เราไม่มียาแล้ว เราต้องหนีอย่างเดียว ถ้าเราไม่หนีเราสู้ไม่ได้ครับ เราตายอย่างเดียวครับแบบนั้น เราต้องหนีก่อน หนีก่อน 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 มนุษย์ข้างหน้าก็มีอีก โอ้ ข้างหน้าก็มีอีก เออ เอาไงดีวะ ผมจะไปยังไง ฝีมือผมไม่ได้โหดเหมือนคุณ อย่าทำร้ายผมเลย ผมเป็นแค่คนเพิ่งกลับมาเล่น ผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นาน ผมเพิ่งกลับมาเล่นเท่านั้นเอง คุณอย่าโหด เออ สวย หนีก่อนท่านผู้ชม โอ้โห เพิ่มยา มียาไหม ไม่มียาเหรอ เขาไม่เห็นเราใช่ไหม หรือเขาเห็นแต่เขาทำเป็นไม่เห็น โอ้โห โดน โอ้ มือมันไปไม่ไปท่านผู้ชม ไป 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 ยิง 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 ไล่ยิงเขาเลย โอ้โห มันเล่นยากมากเลยอะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วมันไม่เข้ามือ มือถือผมมันสัมผัสไม่ติดอะ โอ้โห ไม่เข้ามือเลยฮะท่านผู้ชม มือถือมันสัมผัสไม่ติดจริงๆนะ ผมไม่ได้ตอแหลนะครับ ไป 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 ไล่ยิงไปเลย ไล่ยิง จากผู้ถูกผู้ล่ามากลายเป็นผู้ เฮ้ย จากผู้ถูกล่ามากลายเป็นผู้ล่าบ้าง เออ นี่นะฮะ มาแล้ว ของจริง ทำเราหัวเสีย เนี่ย ตอนนี้เราก็ต้องเอาแชมป์ให้ได้ครับท่านผู้ชม เหลืออีก 13 คนเท่านั้น 13 คนเท่านั้นนะครับ เก็บยา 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 ไม่ใช่ยาบ้าอะไรนะครับ ยารักษาครับ ขออนุญาตขับรถก่อนแล้วกัน น้ำมันหมดหรือเปล่าเนี่ย น้ำมันน่าจะพอนะ ถ้าไม่พอเนี่ย ตอนนี้วงบีบแคบ เราไม่ตายเพราะวงแน่ มาลุยกันเลย มาครับ ใจเย็นๆ ผมขอตั้งสมาธิก่อนนะ เพราะยังไงผมจะต้องได้ที่หนึ่งให้ได้ ผมต้องได้ที่หนึ่งให้ได้ท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชม มีของไหม เราไปเอาของดีไหม ถ้าเราไปเอาของเดี๋ยวเพื่อนจะมายิงเรา นั่นไง มีคนมาเอาของ มีคนมาเอาของ ลงไปบวกเลย ลงไปบวกเลย รออะไรอยู่ โอ้ สุดท้ายเราก็ตาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ